โอ โอเคท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเข้าลิงก์ พี่เจอรี่ กันนะครับ เพื่อที่จะเล่นกับพี่เขานั่นเอง โอเคเข้าลิงก์ไปเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สตรีมเต็มๆไว้นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สตรีมเต็มๆไว้แล้วกัน โอเคเข้ามาแล้วนะครับเจอรี่ลาวยูทูบเบอร์อะไรเนี่ย ไปเราไปต่อแถวกันเลยโอเคแต่ผมตัดไปตอนที่เราถึงกันเลยแล้วกันนะครับโอเคไปดูกันเลย แต่ผมจะตัดไปตอนที่ผมนั้นได้เล่นกับเขาเลยแล้วกันโอเคไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยมันก็คล้าย นี่มัน ปริวัติ ไม่ใช่ละ โอเคแต่ผมตัดไป งานปริวัติดีกว่า <laughs> โอเคแต่ผมตัดไปตอนที่ได้เล่นกันเลย เฮ้ย ตัดสิท่านผู้ชม ก็แล้วนะครับผมสมควรที่จะ stop แล้วเพราะว่า ไออาร์บอส VIP เวอะไรนี่แหละแม่งเสือกเอาเพลงติดลิขสิทธิ์มา โอ้โหไม่งั้นคลิปกูติดลิขสิทธิ์แน่นอน เฮ้ย ทำอะไรของมัน โอเคก็ตัดไปโอ้โห QT โอ้ my god ใกล้ถึงคิวผมแล้วเว้ยท่านผู้ชม โอเคมันใกล้ถึงคิวผมละ ใกล้ได้เลยละรอแป๊บหนึ่งนะ จะได้เล่นแล้วเว้ยเย้ โอเคได้เล่นแล้วท่านผู้ชม มา yes โอเคเราจะเล่นเพลงอะไรดี เพลงที่ผมเซฟไว้แล้วกันนะเช่นเอาเพลงนี้ อย่างนี้ก็ได้ เข้าใจกันด้วย อะไรแต่ผมได้ทายสักที ว้าว มา อะไรมาบังวะเนี่ย เฮ้ยใครมาบังวะ อ้อไม่พลาด ฮ่าฮ่า พลาด แล้วผมจะมีให้ดูสตรีมด้วยนะครับ นี่ตั้ง ฮ่า ไม่ ไม่เขาพลาดหนึ่งผมพลาดสี่เอาไม่นะ เฮ้ยแล้วไปหรือว่าไปเต้นอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่ะ มาทุกคนผมแพ้ อ้าวพี่มาเลย จีจี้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  จีจี้ ไม่เจอรี่ไม่ตบ โอเคนะครับก็เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าผมกดนะครับทำไมถึงแต้มไม่ลดนะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่าของ map Funky Friday แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่า การตั้งค่าระหว่างการเล่นนะครับนี่นะครับทุกคนนะครับก็อันนี้มันจะปิดอยู่นะครับมันคำว่าGhost Tapping อะไรเนี่ยนั่นแหละให้ทุกคนกดเปิดอันนี้ไปเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเพราะคอมเมนต์ออกมานะครับแล้วพี่โจพี่ปริวัติเขาไปเต้นอะไรอยู่บนนั้น โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ไปดู stream เลยและลิงก์ stream อยู่ด้านล่างคลิปโอเคไปดูกันเลย
มีออมิทริก โอเค ต่อไปผมต้องมาสู้กับตัวปลอม ตัวปลอม ปลอม
<laughs> ใช่ใช่ผมคือตัวปลอมเอง
อะไรวะ เออฮะ ไอ้ชักกี้ WB
ชักกี้ไม่ใช่เหรอพี่
ที่แพ้หรือฮิปปี้ แบบเรียนแบบ
<laughs> เออ แพ้ไม่เป็นไร แค่นั้นพอ เป็นไงสีลูกศรก็เหมือนกับพี่เขาทุกอย่างนั่นแหละยกเว้นชื่อนะ
ก็แพ้แล้ว
แต่เสียดายผมแพ้ ทิ้งลิ้งสตรีมไว้ให้นะครับ โอเคดูดิว่าเขาไปถึงไหนแล้ว
ยอด สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เออ
ฮะอะไรนะแป๊บนึงนะ
สวัสดีครับ อ๋อ ยอด สวัสดีครับพี่ กันนะครับ ที่ ดี ด้วยนะ ไอ้
ใช่พี่เขานั่นเป็นคนลาวนะเผื่อบางคนน่าจะยังไม่รู้
ใช่
แล้วพี่โจแม่งไปเต้นอยู่ตรงนั้นอีกอะ
เออของ
มาเดี๋ยวผมไปดูกันเลยว่าเขาไปถึงไหน แป๊บนึงนะ
ชัดจริงเปล่าวะ
เมื่อไหร่พี่เขาจะพูดวะ โอ้14 นาทีแล้วแป๊บหนึ่งนะ ไหนดูดิพี่จะอ่านแชทผมไหมฮะ
แต่นะคนช้าของผมก็แพ้ไปเรียบร้อย
พี่จงอ่านแชทของผมซะ
อ๋อใช่คอปปี้ดีกว่า
อ่านแชทผมซะ
โจสตาร์
พี่จงอ่านแชทผม ว่าผมเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์พี่จะได้ตอบว่าผมนั้นเหมือน100% พี่ตอบผมที
ผมเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
นั่นไง
ในโลกของผมนะครับ โอ้โหร็อก ร็อก
ฮะ what the fuck โอเค โอ้ยพี่ไปมาทำไม
เพิ่งไปเรียนหนังสือ
โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเข้า stream พี่เจอรี่อีกเนี่ยก็คอมเมนต์มา ใช่ผมเข้า stream คนอื่นแม่งไม่ได้เลยไม่รู้ทำไมว่าเซิร์ฟแม่งเต็ม แค่เข้า stream พี่ปฏิวัติพี่โจแม่งยังเข้าไม่ได้เลยเจ็ดแค่โอ้โหไปแล้ว โอเคเราจะต้องไปถ่ายรูปกับพี่เจอรี่นะครับ เข้าไปเลย โอเคก็เข้ามาแล้วน่าจะเข้าได้นะ แต่น่ายังไม่เต็มเพราะคนมันเหลือน้อย เครื่องอาจจะแหลกๆ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมาถ่ายรูปกันก่อนจะไปทำหน้าปกคลิป เฮ้ยนี่แม่ก็บังจังวะ กูจะตายนะพวกคลิปเพื่อน ไอ้ตัวบ้าอะไรวะ กูจะตายปกคลิป แม่งบังคุตู มันบังตรู เจอรี่ ถ่ายปกคลิปมันก่อน เฮ้ยเจอรี่มาถ่ายปกคลิป ใช่เพื่อนกูจะตายปกคลิป โอ้ไม่เฮ้ย กว่าจะได้ โอเค ดูคำไม่ได้ ครับ ผมแปดนะ เอาเฮ้ยเจอรี่หายไปแล้ว เกลือเกลือเกลือ โอเคนะครับก็ เจอรี่ก็หายไปแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเวลาไปก่อนนะครับ ก็นี่ก็น่าจะเป็นคลิปต่อจากผมที่แข่งกับพี่เจอรี่ไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย